เหมือนแรงงานกำลังข้ามจังหวัดอย่างเงี้ย
เปราะปรา
ประไม่ใช่
พูดใหม่
ปลูกในบ้าน
เออ
ไม่ถ้าอากาศไม่ดีกูไม่ขึ้นไง
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะบีก็ถึงแล้วนะคะสำหรับวนอุทยานภูหันภูระงำค่ะ ที่นี่นะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจในพื้นที่อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นค่ะ มีการไปเดินชมธรรมชาตินะคะ แล้วก็โอ้โหมีสิ่งต่างๆที่น่าสนใจมากมายเลยทีเดียวค่ะ วันนี้เนี่ยจะพาไป adventure สนุกจริง ๆ ค่ะ แต่วันนี้เนี่ยหลอกกุ๊กกิ๊กมาค่ะ บอกว่าที่เที่ยววันนี้เนี่ยไปแบบชิลๆสบายๆชิล
อ่ะ
ไปชิลๆ
โอเค
โอเคเนาะ
เดี๋ยว
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ะ
ะ
ค่ะ มาถึงกันแล้วสองสาว เดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยว
ได้พร้อมมากวันนี้
พร้อมไหม
วันนี้เราไปแบบชิลๆนะหัวหน้า
ชิลชิลวันนี้ชิล
สบายสบาย
ใช่ใช่
โอเค
เออ
สวยๆ
ได้วันนี้
เออ
โอเค
เราจะแบบ
เราแต่งหน้ามาเต็มเลยเนาะ
สวย
อ่าได้อ่ะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวกันไป
เออ
ค่ะค่ะ
ค่ะทุกคนค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะของวนอุทยานภูหันภูระงำค่ะและวันนี้นะคะพี่เดียวนะคะซึ่งเป็นหญิงแกร่งของที่นี่ค่ะเป็นหัวหน้าวนอุทยานที่นี่เนี่ยพี่เดียวจะพาเราไปเที่ยวกันใช่ไหม
ใช่แล้วช่วงเช้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเส้นทางศึกษาธรรมชาติสามเกื้องกันก่อนค่ะจะไปดูเกื้องจ้องไปดูหินหน้าคนไปดูภาพเขียนสีเกื้องตะขาบ
อืม ค่ะ อุ้ยน่าสนใจ
อ่าใช่ช่วงบ่ายเดี๋ยวเดินย่อยในเส้นทางศึกษาธรรมชาติผารักเดียวสถานีแรกจะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ภูหันขออะไรก็ได้ขอได้ไหว้รับ
อืม อือ โอ้สา ธุงวดนี้แหละจริงงวดนี้
อ่าลองดูอ่า
ได้เลย
เลย
ลองดูแล้วก็ไปดูหินหินพญานาคหินตั้งหม้อ
อ
อ่าหินืเกี้ยวคลื่น
ม อืม
เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปดูจุดชมวิวด้านหลังปิดท้าย
อุ๊ยน่าสนใจทั้งนั้นเลยอะอยากไปแล้วอะ
ใช่
พร้อมแล้วตอนนี้หัวหน้า
พร้อมแล้วไปกันเลยไหมคะ
ไปกันเลยค่ะค่ะ
ไปกันเลยค่ะอุ๊ยแค่นั้นเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะนั่นแหละนั่นแหละรถสปอร์ตเปิดประทุนของเราเนี่ยขึ้นง่ายเห็นไหมสบายสาวๆร่างเล็กขึ้นได้ไม่มีปัญหา
โอ้โฮ ตรงเนี้ยก็คือวัดนะที่เรากำลังจะผ่านทางออกจากอุทยานนะเป็นวัดอะเขามาถึงก่อนวนอุทยาน
อืม
ถ้าเวลาเรามาไม่ถูกอะเราตั้ง จี พี เอส วัดป่าภูหันบางโพนไว้เลย
ถ้าเราเจอประตูวัดก่อนไม่ต้องกลัว
เออแบบเฮ้ยมาถึงวัดมาผิดทางหรือเปล่าไม่ใช่
อ่า ก็คือเราจะผ่านประตูวัดเข้าไปเพื่อไปเจอวนอุทยานถึงแล้วทุกคนวันนี้เกิงจองที่แรกของเราค่ะ
เมื่อสักครู่นี่คือเราแบบนั่งรถกันมาแบบโอ้โฮตับสะเทือนเลยนะคะ
เป็นยังไงคะสวนสนุกสถานีแรก
โอ้โฮ
จริงๆมันมากนะ
เออสนุกสนุก
ใช่
ชอบไหม
ชอบมันตามจริงต้องมาเรียนรู้ธรรมชาติก็ต้องได้บรรย
นะคะจุดที่เราจะไปนี่คือจุดอะไรคะ
อ่าจุดนี้ก็จะเรียกว่าเกิ้งจ้องนะคะ
เดินจากตรงนี้ไกลไหมคะประมาณ
ไม่ไกล
ไม่ไกลนิดเดียว
นิดเดียว นิดเดียว
เริ่มเชื่อไหม
ให้มันจริงนะ
<chuckles>
อ่ะไป
เมื่อกี้เมื่อกี้ก็บอกว่าไม่ไกลแล้ว
ไม่ไกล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 ไป
เออไม่ไกลไม่ไกลไปเนาะไปเนาะอืมจ้ะ
โอเคค่ะโอเค
ความร่วมมือมาทำความสะอาด
ไม่ไกลเลยนะ
ไม่ไม่ไม่ไกลเท่าไหร่ ดูได้จากข้างหลังเรา เออ
ฮัลโหลทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้วนะคะสำหรับเกิ้งจ้อง ซึ่งหินข้างหลังเราเนี่ยที่ดูไกลๆเนี่ยดูลักษณะแล้วเหมือนหน้าคนหัวหน้าเล่าให้ฟังหน่อยทำไมมีที่มาที่ไปยังไง
อ่า หินหน้าคนเนี่ย ถ้าอยากเห็นเนี่ย เราต้องมายืนอยู่จุดนี้เท่านั้น
อ
นะคะ มันคือปืรากฏการณ์ของแสงและเงา
ม
ถ้าเราเอียงจากองศานี้ไปเราก็จะไม่เห็น แล้วเดี๋ยวจะให้น้องน้องๆลองดูว่ามันเหมือนหน้าคนจริงไหม
อืม อืม กูกิ๊กเธอไปก่อนเลย
ให้ฉันไปก่อนเหรอ
เออ ไปไปเดินนั่นน่ะตรงช่องนั้นน่ะไปเลยไปเลย เดี๋ยวไปกันค่ะ ต่ำนี่คือชัดมากอ่ะ
เนี่ยเนี่ยตา
อุ้ยดูมันเป็นซอกแคบๆ ทุกคนเป็นซอกแคบมาก จินตนาการก็เหมือนหลวงปู่ทวด
ใช่ค่ะใช่ใช่
อืมสาธุสาธุหกหวยเลยเลยเลยหวย
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
เออใช่เหรอ
แม่ไม่เอาน้ำแดงมาด้วยล่ะ
อ่ะ น้ำเปล่าได้ไหม
<laughs>
น้ำเปล่าได้ไหม เฮ้ยดีจังเลยอ่ะแบบมหัศจรรย์มากเลยแบบธรรมชาติรังสรรค์มากเลยเนาะอืม
ไม่เนาะแต่แต่คนที่เห็นคนแรกทำไมเขาถึงมองว่าเป็นหน้าคนได้หัวหน้า
พี่นี่แหละเห็น อ่า เหตุ เหตุการณ์คือเรา เรามา เรามาดูเครื่องจ้องเพื่อ เพื่อเตรียมที่จะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะ
อืม
อืม
อ่า ทีนี้ก็ไปยืนจุด จุดที่พี่บอกหนูแหละว่าต้องจุดนี้เท่านั้นถึงจะมองเห็นเงี้ย
อืม อ่า
อ่าระหว่างที่
อืม
เออ เขาก็เดินสำรวจกันเงี้ย เราก็เลยมอง มองผ่านช่องหิน
อ่า
อืม
แล้วบังเอิญว่าเห็น
อ
อ่า
อ่าบังเอิญว่าเห็นทีนี้ก็เลย
ืม
เลยเรียก เรียกให้คนอื่นๆนะคะเข้ามาดูว่า เอ้ย ดูดิ มันเป็นหินหน้าคนนะอะไรเงี้ย
อืมอ่า
ทีนี้พอท่านอื่นเห็น
ถ่ายรูปออกมาเออ
อ่า ท่านอื่นเห็นท่านเลยว่า เอ้า เหมือน เหมือนหลวงปู่ทวด
อ๋
อ
อ่า เหมือนหลวง
ื
อ
ปู่ทวด
ม
มอง มองเห็นถึงความ ความ ความมหัศจรรย์ของธรรมชาติใช่คือ
ของธรรมชาติอืม
อืม
ธรรมชาติสามารถแกะสลักให้มันเป็นรูปหน้าคนโดยที่เราเห็นทุกสัดส่วนหน้าผาก ขนตา โหนกแก้มอย่างเงี้ยค่ะ
อื
คางอ๋อเห็นหมด
อืม
ม
จริง
ใช่ใช่ใช่ ท่าน ท่านที่แบบมีเวลาไม่มากแล้วอยากพัก พักผ่อนแนวธรรมชาติอยากฮีลใจตัวเองเงี้ย
ๆอืม
อืม
ที่นี่ก็ตอบโจทย์
หัวหน้าคะถ้าหนูมารอบหน้า หนูเอาน้ำแดงกับพวงมาลัยมาได้ไหมหรือว่า
หนู <laughs> หนูมาแล้วหนูก็เก็บกลับ <laughs> เผื่อ เดี๋ยวเผื่อวัน วันไหนท่านติดใจแล้วพี่จะลำบากนะ
อ่า <laughs> ไม่เผื่อแบบมีคนข้างนอกเข้ามา อุ้ยพอรู้ว่าตรงนี้เป็นแบบว่าสายมูเป็นแบบว่าเหมือนหน้าหลวงปู่ทวดอย่างเงี้ยอืมไม่เนาะ
เออ อืมอ่าเราแนะนำว่าไม่ ไม่ดีกว่า
ไม่กลัวอืม
ไม่ดีกว่า
อืม
เราอธิษฐานในใจเรา แล้วเราก็
ค่ะ
อ่า ตั้งมั่นในความดีดีกว่า ท่านน่าจะชอบแบบนั้นมากกว่า
ค่ะ อืมใช่
ใจเย็นเนาะสาวเนาะใจเย็นเนาะอืมลอตเตอรี่มาด้วยนะคะ
อ่าใช่ใช่
หน้ามันดูเหมือนเป็นหลังคาใช่ไหมคะเหมือนเอาไว้บัง
อ่า ใช่ เพราะว่าเกิ้งจ้องเนี่ยในภาษาอีสานเนี่ยเกิ้งเนี่ยหมายถึงเพิงหรือเทิบ
อืม
อืม
อ่า จ้องเนี่ยหมายถึงร่ม
อ๋
อ๋อ
เออ เพราะฉะนั้นเกิ้งจ้องก็คือเพิงหรือเทิบหินรูปร่ม
อ อืม
ไป
ขึ้นไปได้เนอะหัวหน้า
ขึ้นไปไหม
ได้ได้ได้
ทางไหนเอ่ยทางนี่ก็จะดูเหมือนแบบระวังระวังระวังได้แล้วนักตูดแต่ว่าได้อยู่
น้ำแล้วก็มีรังแมลงด้วย
อ
นี่ไงนี่ไง
ื
เออ
ม เราจะไปอีกจุดหนึ่ง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเล่นที่ป่าเต็งรัง
อืม
นิดนึง
สบายสบาย
สบายสบาย
ชิวๆเนาะ
ชิวๆ
ชิวๆ
ไปค่ะ
แล้วเดี๋ยว
กลับทางเดิม
ใช่
พามาเก็บอะไรคะ
เปราะป่า
เปราะ
เปราะ
ปลาไม่ใช่
ปลา
พูดใหม่
<laughs> เปราะ
เปราะปลา
ปลา
เปราะปลา
เปราะปลา
ใช้ต้นเปราะ
เออ อันนี้ถูก
อ่า
ป่า อืม ถ้า
เออ
เปราะปลา
ถ้าชื่อพื้นถิ่นก็จะเรียกว่าต้นตูบหมู
อืมตูบหมูบ
ผักตูบหมู
เอา
อ
อืม
ไปทำอะไรได้บ้างคะหัวหืน้า
ม
เอาไปไปลวกจิ้มกินกับน้ำพริก
อ
นะคะกินสืด
อ่า
ม
ก็ได้ แล้วก็ไปคั่วใส่เนื้อ
โอ้ยนี่
อ่านี่
อุ้ยอันนี้อันใหญ่มาก
เธอ
ใช่นี่เนี่ยอย่างเงี้ยสวยอย่างเงี้ยกำลังกินดีอย่างเงี้ย
อ่า เนื้อสัมผัสนะเหมือนผักกาด
อืม อืม
มันจะดูแบบกรอบๆอ่ะมันจะกรอบกรอบกรอบ
กรอบกรอบ กินเลยไหม
อ่ะ
กินนะ
อ่ะงางางา
<laughs> ล้างก่อนเนาะ
โอเคงางา
ล้างล้างก่อนนะเออเรากำลังพูดถึงว่าจุดจุดนี้ค่ะ มีความน่าสนใจตรงที่ว่าเราเห็นเป็นพืชเป็นผักในป่าในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือบางทีชาวบ้านก็บอกว่าถ้าอยากได้ผักหวานเนี่ยจะต้องเผาป่าเท่านั้นผักหวานถึงจะขึ้นดี อันนี้เป็นยังไงคะหัวหน้า
เป็นความเชื่อที่ผิดค่ะ เพราะว่าจริงๆผักหวานเนี่ยไม่ต้องเผาเขาก็เกิดได้
อืม
ผักหวานเกิดได้โดยเราไปแค่ไปเด็ดยอดเขาเขาก็แตกยอดใหม่ได้
อืม
นะคะ เห็ดก็เหมือนกัน เห็ดเนี่ยมันเกิดมันคือเชื้อรา เชื้อรามันคือสิ่งมีชีวิต
ค่ะ
เนาะ ทีนี้สิ่งมีชีวิตเนี่ยถ้าถ้าโดนไฟเผาเนี่ยหมายถึงตาย ประเด็นคือ ทำไมเขาถึงเชื่อว่าเผาแล้วมันได้เห็ดเยอะ เพราะว่าเผาแล้วป่ามันโล่ง
คือจริงๆเห็ดมันมีเยอะกว่านี้
ใช่
แต่ว่าพอมันเผาแล้วมันเห็นเยอะก็เลยคิดว่า
เออ
โอ้ ต้องเผาถึงเห็นเห็ด
ถูก
อ๋อ แต่จริงๆไม่ใช่เลย คือคุณกำลังทำลายเห็ด
ไม่ใช่ ถูกต้องคุณกำลังทำลายตู้กับข้าวของตัวเอง
อ๋อ อ
อืมอ่าอ่า
ื มห้ามแบบนี้
อย่าทำอย่างนั้นเออแบบนี้
ให้ลงแบบนี้ อ๋อ
ใช่ แล้วเราจะไม่กวนเขา ส่วนมากก็จะเป็นแถวนี้
เขาจะมีรูแล้วเขาก็จะ
อันนี้เขาเรียกว่าโบกเนาะ ภาษาชาวบ้านเขาจะเรียกว่าโบก
อันเล็กอันใหญ่ก็เรียกโบกเหมือนกันนะ
โบกหมดเลยค่ะ ถ้าเป็นภาษาทางราชการเขาจะเรียกว่ากุมภลักษ์
อ่า
อ่าลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย เห็นไหม เห็น เห็นก้อนกรวดไหมคะ
อืมอืม
พอทีนี้ตรงนี้มันเป็นพื้นแม่น้ำใช่ไหม มันโดนกระแสน้ำ แล้วกระแสน้ำมัน มัน มันไม่ได้เหมือนทางรถวันเวย์ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวก็ซ้าย เดี๋ยวก็ขวา ทีนี้ก้อนกรวดเนี่ยมันก็เลยโดนวนๆ ก็เลยกลายเป็นหลุม อ่า
มันทำให้เรารู้ว่าที่เนี่ยเป็นทางน้ำเก่า
ถูกต้อง
เออ
อืม
นี่ก็คือ หลักฐานเลย หลักฐานที่สำคัญเลย แล้วก็เดี๋ยวด้านหลัง ด้านหลังที่เราเห็นตรงนั้น อันนี้เราจะเรียกว่าเกิ้งย่ามา ประวัติของเขาก็คือว่า ย่ามาหรือยายมาเนี่ยเป็นสาวท้องแก่
อืม
สา สามีนางไปเป็นทหาร
ค่ะ
อ่า แล้วช่วงนั้นก็คือมีสงครามนางก็เลยเข้ามาหลบในเพิงหิน มาหลบแล้วก็ปรากฏว่าก็เลยคลอดลูก
อืม อื
คลอดลูกนางก็เลยเลี้ยงลูกคลอดลูกภายในเพิงหินนี้
ม
ก็เลยตั้งชื่อเป็นเกิ้งย่ามา
อื ม
เดี๋ยวจุดต่อไปที่เราจะไปเนี่ยเกิ้งตะขาบ
อื
มันจะเห็นการ การดำรงชีวิตของมนุษย์ยุคโบราณได้ชัดเจนกว่านี้ เดี๋ยวเราไปดู
ไปดูกันค่ะ ไปดู
ก็จุดนี้เขาจะเรียกว่าเกิ้งตะขาบ
ค่ะ
ก็คือทำไมถึงเรียกว่าเกิ้งตะขาบก็อย่างที่เราเห็นเลยตามรูป
อืม
นะคะ เวลาเราเดินขึ้นมารูปแรกที่เราจะเห็นก็คือตะขาบคู่สองตัว
อืม
อ่าใช่ ก็เลยเรียกตามตามสิ่งที่เห็นอันดับแรกก็คือเกิ้งตะขาบ
อืม
อ่าใช่ แต่ ทีนี้มันจะเป็นตะขาบจริงหรือเปล่าเนี่ย ก็คือเรายังไม่รู้ไม่รู้เนาะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นกิ้งกือก็ได้ตัวหลายๆขา มันไม่ได้มีแค่ตะขาบเนาะ
อาๆ ๆ
อืม แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะ ก็จะมีรูปคน
ค่ะ
อ่า แล้วระหว่างคนกับตัวตะขาบนั่นก็คือจะเป็นรูปแลน
อืม
อ่า
อืม
ตัวแลนนะคะ แล้วก็จะมีรูปที่เป็นลักษณะของอ่านามธรรมคือบอกไม่ได้ว่าเป็นรูปอะไรก็อีก
อื ม
อีกเยอะเลยทีเดียว แล้วก็อ่าริมสุดริมสุดของเพิงหินนี่ก็จะเป็นรูปเครื่องหมายบวก
อืม
อืม ซึ่งก็ นักโบราณคดีก็ยังไม่ทราบว่า เอ๊ะ เขาต้องการที่จะสื่อสารอะไรกับเรา
อายุของภาพเขียนสีที่นักโบราณคดีมาดูเนี่ยประมาณเท่าไร
สองพันห้าร้อยถึงห้าพันปีค่ะ
โอ้โฮ
คือก่อนก่อนประวัติศาสตร์เลย
ก่อนประวัติศาสตร์ชาติไทยก็จะมีร่องรอยคน
ใช่ใช่
ไอ้ ไอ้ตัวใหม่ๆนี่เหมือนแบบ เหมือนคนไม่
อันนี้คือมือมือบอนค่ะ
ไม่รู้อะไรก็มา
อันนี้คือคนมือบอนใช่
ใช่ไหมคะ อืม
อันนี้คือพฤติกรรมที่ที่ที่ไม่ควรที่จะทำเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ เพราะว่าภาพเขียนสีโบราณเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ย มันมีอยู่เป็นเฉพาะจุด
อืม
ไม่ได้สามารถพบได้ทั่วไป
อ
เออเพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะควรที่จะช่วยกันรักษาไว้
ื ม คือเราลบไม่ได้ด้วยใช่ไหมคะหัวหน้า
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่า
ที่เราลบไม่ได้เพราะอะไรคะ
เพราะว่าข้างล่างข้างล่างของตัวเขม่าควันดำๆที่เราเห็นเนี่ยข้างล่างมีภาพเขียนสีอีก
อืม
อ่า ทีนี้ถ้าเราไปลบโดยที่เราไม่มีความรู้หรือ หรือน้ำยาที่ใช้เฉพาะของเขาเนี่ย ภาพเขียนสีเนี่ยมันจะเสียหายได้
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่
เส้นทางศึกษาธรรมชาติผารักเดียวค่ะ
ผารักเดียวค่ะ เส้นทางนี้มีความน่าสนใจแค่ไหนคะหัวหน้า
ค่ะ ก็เส้นทางนี้นะคะ ก็สถานีแรกเลยอยู่ทางด้านขวาของเรานะคะ ก็จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ภูหัน แล้วก็จุดอีกจุดหนึ่งก็คือหินพญานาค
ค่ะ
หินพญานาคนะคะ แล้วก็มีหินตั้งหม้อ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือไปชมวิวที่ผารักเดียว
โอเคพร้อมไหม
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
อ่าโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลย ไปเลยค่ะ
ค่ะ
หน้าเมื่อสักครู่เนี่ยเราเดินเข้ามาประมาณสัก ห้าสิบ เมตรนะคะ ผ่านโขดหินเข้ามา แล้วด้านหลังเนี่ยที่เห็นอยู่เป็นบ่อน้ำ นี่ก็คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็น
ทำไมถึงเรียกว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
เพราะว่าปกติเนี่ยในภาคอีสานเนี่ยในแหล่งน้ำเนี่ยความมันเป็นทรายเนาะในหน้าแล้งเนี่ยน้ำมันจะเหือดแห้งหมดเลยแต่ที่เนี่ยืไม่เคยแห้ง
อ ม มีน้ำตลอดทั้งปี
มีน้ำทั้งปีค่ะ ความพิเศษของเขาคือในสมัยรัชกาลที่เก้า
ค่ะ
ค่ะ ก็มีการได้อัญเชิญน้ำที่นี่ไปประกอบน้ำพระพุทธมนต์ในการเฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบกับเจ็ดรอบ
เป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ของอำเภอชนบท
ใช่ค่ะ ก็คือเป็นหนึ่งในแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ของประเทศที่ได้เข้าร่วมในพิธี
เออ
ในเทศกาลสงกรานต์ของที่จังหวัดขอนแก่นในทุกๆปี
ค่ะ
ค่ะ ทางอำเภอก็จะมาอัญเชิญน้ำไปทำน้ำพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นเราในทุกๆปีค่ะ
ได้ยินมาแว่วๆว่าสายมูต้องมาขอพรอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะ คือหลายๆท่าน ได้มาอธิษฐานก็ได้สมหวังดั่งใจ
อืม ค่ะ นี่ขนาดอธิษฐานเนี่ย ยังแบบสมหวังเลยกุ๊กกิ๊กสนใจไหม
ต้อง ลงไปอาบถึงที่อ่า
อ่ะเอออะไรอย่างงี้ไหมเออกระโดดไหมตอนนี้
ไม่แต่จริงๆเราเอาขันไปอาบที่บ้านก็ได้นะ
เออ อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ
อ่าไม่ต้องไม่ต้องลงทุนขนาดนั้น
น้องน้องไม่ได้เอาเสื้อมาเปลี่ยนเนาะ
เออ
แล้วหลังจากจุดนี้เนี่ยไปที่ไหนต่อคะหัวหน้า
อ่าจุดที่สองนอกจากตรงนี้แล้วนะคะ ก็ต่อไปเลยก็จะเป็นหินพญานาค
อยู่ใกล้ๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ในแต่ละสถานีในเส้นทางศึกษาธรรมชาติของเราเนี่ย แต่ละจุดจะอยู่ไม่ห่างกันมาก ก็คือมีความเพลิดเพลินในการเดินชมธรรมชาติเส้นทางเดินง่าย
อืม ค่ะ อ
อ๋อ
นะคะเดี๋ยวเราลองไปดูเลยไหมว่าเหมือนจริงหรือเปล่า
ืม ได้ไปไปกันดีกว่า บีอยู่ที่จุดหินพญานาคนะคะ
จุดแรก
เห็นไหม
พูดไปเออ
เห็นไหมคะ โอ้โห ข้างหลังคือเหมือนมาก มุมนี้คือเหมือนมาก ใครมาต้องมานะคะ จุดนี้ เพราะว่าเป็นจุดที่ทางหัวหน้าวนอุทยานพี่เดียวบอกเราว่านะคะ จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่หัวพญานาคโผล่ขึ้นมา แล้วก็เชื่อมไปยังบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ข้างล่างนี้นะคะอืม
หัวหน้ามีอะไรนะข้างใน
ไปไหม
มีเกล็ดพญานาคด้วย
เกล็ดพญานาคเหรอ มีเกล็ดด้วย
ใช่ เดี๋ยวไปดู
ใช่
เอาไปดูไปดูไปดูค่ะไปดู
ด้านข้างไป
มุมนี้ยิ่งเหมือนนะคะเนี่ย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะขนลุก
เห็นไหมคะ เห็นเกล็ดไหม
เฮ้ย
อ่า
โอ้โห หุยคุณผู้ชมดูสิ มุมนี้คืออยู่ตรงคางด้านล่างใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้โห ดู ดูเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดแล้วเกล็ดใหญ่ด้วยนะคะเนี่ยเกล็ดใหญ่ด้วย
เออช้าๆมุมนั้นแหละมุมนั้นแหละ
แปลกมากเลยอ่ะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ เหลือเชื่อมากเลย เหมือนมาก ซึ่งต่อจากจุดนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดการศึกษาธรรมชาติ เดี๋ยวเราจะไปดูกันหน่อยว่าข้างในมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง
จากจุดนี้ไปอ่ะเนี่ยมันจะมองมองเห็นหินลักษณะแปลกๆอย่างเงี้ยเรื่อยๆเลย หินสำเภายักษ์
โอ้โหใหญ่มาก
ใช่ค่ะใช่ใช่แล้วเราจะมองเห็นเห็นไหมมันจะเป็นแบบดูความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ
เรานี่ตัวเล็กไปเลยอ่ะ
ใช่
เหมือนหินมันลงมาแล้วมันติดติดไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือมันใช้เวลาเป็นร้อยร้อยปี
อืม ใช้เวลาค่ะนี่ไงมันมันเกิดการทับถม
ฝังตัวลงไปเนาะ
อืม
ทับถมทับถมกันอย่างเงี้ย
เหมือนก้อนหินก้อนกรวดที่ทะเล
อืม ใครจะไปคิดว่าอยู่บนภูมันจะมีหินที่เป็นหินทรายเหมือนอยู่ในแม่น้ำอย่างนี้จริง
อ่าใช่ ใช่เพราะว่าตามประวัติศาสตร์ของเราภาคอีสานเราเคยเป็นทะเลมาก่อน
อืม
พอเราเดินมาถึงจุดนี้อ่าหันหลังกลับไปก็จะเห็นยอด เจดีย์วัดป่าภูหันบรรพต
โอ้ อ๋อ
อ๋อที่อยู่ข้างๆกับวนอุทยานอ๋อ
อ่า ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่อันนี้ส่วนมากจะเจอที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่คือป่าที่แบบบริสุทธิ์จริงๆอ่ะ
เธอจะไปสร้างบ้านเธอต้องไปดูป่าด้วยนะ
อืม
เธอต้องมองหาอะไรขึ้น
เออ
เธอต้องเราต้องเอาอะไรแค่นี้ไปปลูกในบ้าน
เธอต้องหา
ไม่ถ้าอากาศไม่ดีปุ๊บไม่ขึ้นไง
ไม่
ไม่ขึ้นไง
<laughs>
อันนี้ก็คือหินตั้งหม้อนะคะ หินตั้งหม้อหรือหินสามก้อนเส้าสังเกตของเขาเนี่ย
ต้องมาดูตรงนี้
อ่ามันจะเหมือนกับมีใครไม่รู้เอาหินก้อนใหญ่อะไปตั้งอยู่บนหินก้อนเล็กแต่จริงไม่ใช่อันนี้คือกระบวนการทางธรรมชาติ
เอาหินมาตั้ง
คือว่านี่มันจะหักแล้วอะ
นี่
ใช่ใช่
นี่อยู่ตรงนี้
เนี่ยคือมันผ่านการกัดกร่อนของกระแสน้ำกระแสลมเป็นเวลานานๆหินข้างล่างมันเกิดก่อน
อืม
มันก็เลยผ่านสมรภูมิชีวิตมามากกว่า
เออเออ
หินข้างบนอายุน้อยกว่า
เออ
ก็ยังไม่ค่อยเจอมรสุมเท่าไหร่ก็ยังเป็นก้อนหินอยู่นั่นเอง
อะไรมาก
ตะกี้ที่เราเดินผ่านมาเนี่ยจะสังเกตว่าร่องรอยที่เป็นรูปเกล็ดเนี่ยจะไม่ค่อยชัดเจนเนี่ยเพราะว่าที่เนี่ยหินมันมีอายุมากมากกว่า มันจะไม่เหมือนอ่าที่ถ้ำไอ้นาคานะคะที่บึงกาฬไอ้นั่นก็คือหินหินเขามีอายุน้อยเนาะเพราะฉะนั้นร่องรอยการกัดเซาะของหินเนี่ยมันจะยังชัดเจน
อ๋อ อืม
อ่าเดี๋ยวด้านหน้าเราจะเจอหินเคี้ยวคลื่น
คะเป็นจุดที่พระวิปัสสนาเนี่ยท่านก็จะมักจะมาเดินจงกรมเราจะเห็นว่าร่องรอยอ่ะปัจจุบันนี้ท่านก็ยังมาใช้สถานที่นี้ในการปฏิบัติธรรมอยู่
ใช่ ตามคำบอกเล่าของคนในพื้นที่เนาะลูกหลานของหลวงปู่นวลตอนที่ท่านมามาจำพรรษาอยู่บริเวณเนี้ยเมื่อก่อนมันจะเป็นพื้นดินเนาะเป็นเพิงหินแล้วเป็นพื้นดินช่วยกันมาปัดมากวาดเพื่อจะให้หลวงปู่ท่านได้จำจำวัดจำพรรษาก็ไปเจอถ้วยชามเครื่องใช้ดินเผาโบราณ
อืม
อืมเจอจำนวนมากเลยทีเดียวแล้วก็แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราไม่ทราบแหล่งที่เก็บไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนแต่ก็หมายถึงว่ามันเป็นหลักฐานชิ้นหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่าอ๋อที่ตรงเนี้ยมันเคยมีมนุษย์เคยมาอยู่อาศัย
นางงามอยู่อีกวัดหนึ่ง
อ่าจุดที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะคะก็คือจุดชมวิวผาลักเดียว
อืม
อ่าก็คือเป็นจุดที่เราสามารถมองเห็นภูเมงของอุทยานแห่งชาติน้ำพองจังหวัดขอนแก่นแล้วก็ภูโค้ง
ค่ะ
อุทยานแห่งชาติภูลังคาจังหวัดชัยภูมินะคะเป็นจุดที่เราสามารถมองเห็นพระอาทิตย์ตกดินได้ตอนเย็น
แล้วถ้าตอนเย็นนี้ก็คือหัวหน้าที่จะพาเราขึ้นมาได้เวลากี่โมงเราจะได้ทันเห็นพระอาทิตย์ตกไหมคะ
ส่วนมากก็ประมาณห้าโมงห้าโมงเย็น
ค่ะ
ก็สามารถจริงๆมันลัดข้างหลังมาได้เลยบริเวณบ้านพักบ้านพุทธผา
เออคือถ้าเราจะขึ้นตรงนี้โดยตรง ก็คือมา มาจอดรถตรงนี้ แล้วก็เดินขึ้นมาได้เลย
อ๋อหัวหน้าหลอกล่อเราขึ้นมาทางนี้เด้
ใช่ใช่ อ่าถ้าไม่งั้นหนูก็จะไม่เห็นหินพญานาคไง
อ๋อไม่แล้วสงสัยว่าทำไมตรงนี้ถึงชื่อว่าจุดชมวิวผารักเดียว
อ่าเพราะว่านี่เลยต้นไม้ต้นเดียวที่สามารถทำให้เราหลบแดดได้ก็คือต้นรัก
อ๋อ
ต้นรักใหญ่
อ๋อ นี่ โอ๊ย แล้วเขาใหญ่ แล้วเขาแบบขนาดนี้เลยเหรอต้นรัก
ใช่ใช่จริงๆมันใหญ่กว่านี้ได้อีกแต่ปรากฏว่าตรงนี้มันเป็นหินไงรากเขาก็เลย
ค่ะ ที่นี่เรามานี้เราสายมูกันมาตลอดเส้นทางเลยนะ
อธิษฐานมาตลอดเลยใช่ไหม
ใช่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะเริ่มงงแล้วตอนนี้ขออะไรวะ
ขออะไรขอเยอะเกินอย่างเงี้ย
เอาละค่ะ ก็นี่ก็เป็นจุดสุดท้ายนะคะ จุดชมวิวนะคะ ที่ภูหันภูระงำแห่งนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณหัวหน้ามากๆเลยที่มาให้ความรู้พวกเรา และอย่าลืมว่าถ้าใครนะคะที่อยากจะมาเที่ยวนะคะวนอุทยานภูหันภูระงำแห่งนี้ สามารถติดต่อมาทางช่องทางไหนได้บ้างคะหัวหน้า
ค่ะ ก็จะมี สอง ช่องทางนะคะ ช่องทางแรกเลยก็คือทาง เฟซบุ๊ก ชื่อตามชื่อวนะเลยค่ะ วนอุทยานภูหันภูระงำ ไม่งั้นก็โทรมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สอง ห้า เก้า สอง สี่ สี่ ค่ะ
อืมก็คือเป็นเบอร์ของหัวหน้าเดียวเลย
ใช่เลยค่ะใช่เลย
หัวหน้าเดียวก็จะนำทีมพาไปดูแล้วอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ อีกภูหนึ่งฝั่งนู้นนี่ภูอะไรนะคะที่เราไปกัน
อืม ภูระงำ แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นภูคอกม้า
วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย และอีกหนึ่งที่ที่อยากจะแนะนำทุกท่านค่ะ นั่นก็คือวัดวิเวกภูนางามค่ะ ซึ่งตั้งอยู่บนเนินเขาภูระงำใกล้กับเขตวนอุทยานภูหันภูระงำนั่นเองค่ะ มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปีเลยนะคะ ที่ผ่านมาก็มีการบูรณะนะคะ และก็ยังคงเหลือผนังดั้งเดิมเอาไว้ด้วยนะคะ ที่นี่นะคะมีตำนานหลายอย่างมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตำนานพญานาคนะคะ อย่างตรงนี้นะคะที่ลึกลงไปเนี่ยเล่าลือกันว่าเป็นเหมือนทางเข้าถ้ำพญานาคค่ะไฮไลท์ของที่นี่นะคะยังมีอีกหนึ่งจุดนั่นก็คือศาลเจ้าแม่ภูนางงามนะคะ ซึ่งประวัติของท่านนะคะเคยเป็นองค์หญิงที่สวยสดงดงามค่ะ แล้วก็เป็นที่หมายปองของหลายเมือง จนพ่อแม่นั้นกลัวเกิดศึกสงคราม จึงนำท่านมาขังไว้ที่ถ้ำแห่งนี้นะคะ แล้วก็อธิษฐานจิตปิดปากถ้ำนะคะ และถัดจากศาลเจ้าแม่ภูนางงามไปทางขวามือค่ะ เราจะเจอคำว่าทางลงถ้ำซึ่งทางลงถ้ำที่นี่นะคะ พอเดินเข้าไปแล้วเนี่ยบรรยากาศเนี่ยเหมือนเดินไปอีกหนึ่งโลกค่ะ เล่าลือกันว่าที่นี่เนี่ยเป็นเหมือนทางลงไปเมืองลับแล เดินเข้าไปจนสุดด้านขวาจะเห็นเป็นเพิงค่ะ แล้วก็มีถ้ำด้วย ซึ่งพอเรามองเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของหลวงปู่ฟั่นนั่นเองนะคะ จะเห็นว่ามีรูปเหมือนของหลวงปู่ฟั่นอยู่ด้วย และวันนี้เราก็เจอพระสายกรรมฐานมานั่งปฏิบัติธรรมอยู่ที่ด้วยนะคะ นับว่าเป็นบุญจริงๆนะคะ ที่เราได้มาถึงสถานที่แห่งนี้ค่ะใครที่สนใจมากราบไหว้ค่ะ ก็สามารถมาพื้นที่แห่งนี้ได้นะคะ ซึ่งอยู่ที่ตำบลห้วยแก่ อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่นค่ะ